จะคิดถึงกันไหมครับทุกคนอันนี้ถามถามใครอ่อะถามคุณก็ได้คุณคิดถึงผมเวล่านี่เป็นไงละ่ะแปลกนะแ <c oughs> ปลกนะอันนี้แปลกนะ <c oughs> อ๋อ <c oughs> แต่ว่าเป็นไงรู้สึกเป็นไงเขาเรียกว่าอะไรนะ <c oughs> ดีท <c oughs> <ะ>ุกคนมาให้กระแสตอบรับรดีมาก<อ>มีคนถามว่า EP สิบห้าจะมีน้ำตาไหมคะบอกเลยไม่มีครับนี่บอกเลยเกอ ไปสิ่นี้ผมพอสปอยแล้วแล้วกันไหนๆนนก็เราสองผม<อ>งว่าน้ำตา <ละ S 2> ของเราสองคนมันมีความหมายไม่เหมือนกันนะอืมเป็นไงไอ้มาร์กบอกหวานเจี๊ยบเป็นไงได้ปะเอาไม่เผื่อที่ให้เศร้าเลยเหรออืก็อยากแกลงคนดูเยอะดิอืมคนดูเขาอยากดูแบบฟิลโกดเนาะไม่มีใครอยากดูดราม่าหรอกใช่ไหมเนี่ยมึงไปแกลงคนดูอีกอืม อย่างนล้วเขาก็คาดเดี๋ยวเขาว่าคาดหวังว่ามันจะแฮปปี้มันจะแฮปปี้แล้วพอมันผมขึ้นมาเดี๋ยวเขาเนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะอ่แล้วคุณแล้วคุณไหนนะถ้าเกิดพูดถึงอีพีสิบห้านี่คุณพอจําได้ไหมว่ามัน e e อีพีสิบห้าเหรอจําได้สิจําได้ว่าพาภูมิหาพ่อแม่นี่อแบบผมจําได้ว่าตัวอย่างนี้คือท <ำ S 1> ําเลยนะต,ตัวอย่างนี่คือทําเลย ชํำชะดำชํำชํำชะํำชํำชํำว่าแล้วไม่ไปทำจริงพวาแต่คนน่าจะชอบมึงไม่ได้ชงมันเหรอไม่ได้ชงไปกูคิดอยู่แล้วแหละเฮ้ยชํำอยู่อะไรชํำไม่รู้ลองดูแลกันนะครับคืนนี้วีนช้ำเนี่ยยีม่าอาจจะวีนช้ำก็ได้หรือไม่ก็อะไรชํำดีชํำชะํำชํำชํำ เฮ้ยเขิดยังไงไว้แก้มันบวมนิดหนึ่งนะเนี่ยมันไม่เห็นเว้ยมันโอเคอืมอืมไหนดูด้คอมเมนต์เรื่องนี้ฟิลกู๊ดใช่ครับเรื่องนี้ฟิลกู๊ดฮะไหนมีใครมีคำถามเกี่ยวกับอีพีสิบห้านะลองโยนมาหน่อยดิเนี่ยผมรอตอบอยู่เนี่ย เนี่ยถือว่าระหว่างที่เรารอสอง,รงครึ่งไปได้วยกันเนี่ยไหนไหนมาซิมามีใครมีคําถามอะไรก็โยนมาซิโยนม,มาลอดโยนม,มาโยนม,มาเนี่เยเดี๋ยวกินให้ปอนดูอ่ะโอ้โหหิวมากอ่ะคือแบบคืออะระหว่างรอคําถามนะไอ,ะอกแล้ว ep สิบห้าขมมากไหมครับคูเวนตอบซิพี่โอถามมาเพิ่งกินมาแล้วปะ ผมว่าพอมาแล้วเลอมีคนเขียนมาว่าผู้วินโฟล่ะผอมพอไหมอะแล้วนะไอ้นั่นไหนดูด้วใครพิมพ์อะไรมาเดี๋ยวคนเขียนว่าผู้วินโฟลด์อะผู้วินโฟล์ต้องพักนะฮะมีพูดโดยผมเลยในไลฟ์ตรงนี้เลยเพราะพักนะฮะกี่การออกเหมือนกันนะบอกเฉยๆไงว่าผู้วินโฟล์ต้องพักนะ เออสวยๆนี่นี่สนใจกินปะโอ้ชิมหิวมากคือรู้สองวันที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบหิวมากแล้วคือตอนนั้นเคยคือนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าหิวแต่สุดท้ายก็คือต้องอดทนไปก่อนอ่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันก็เหมือนสถานการณ์ที่เราแบบได้คุมน้ําหนักไปด้วยอะถือว่าโชคดีไปในตัวแล้วกันผมมีทางออกให้คุณยังไงฮะผมไปหยิบมาแป๊บ าพูวินปอลแล้ฮะไม่ได้ดิมันจะผิดนะทางออกของคุณนะครับอะไรครับเป็นโปมครับโอกไก่ปั่นโอโอไก่ปั้นเนาะมันไม่อร่อยดิมันมันอิ่มเว้ยแล้วมันเป็นขอมเหลวดังนั้นมึงกินได้เว้ยเดี๋ยวก็ต้องลองดูแล้วกัน พราะตอนนี้ก็กินข้าวโจอกอ,ะจอกก่ะโจกข้าวต้มปลาหรือกินข้าวปลาย่างอย่างเงี้ยกินได้แต่คือแบบโอ้โหกับกินไอติมมากินได้อไอติมนี่คือกินแล้วพอช่วยชีวิตได้แล้วเอาอะไรมาลงน้ำตาก่อนไม่อย่างน้อยมันเป็นน้ําตาลเนี่ยบางทีเราคนเราถ้าขาดน้ําตาลมันอารมณ์ไม่ดีอ๋อชีวิตมันต้องหวานอืมใช่อือว่าติดหวานเงี้ยตลอดเออปกติปกติมีคนถามคิวเตอร์อะไรเนี่ย คิวเตอร์อะไรวะหายไปแล้ววะคิวเตอร์เริ่มวหวานค,วคิวเตอร์เขาหวานตั้งนานแล้วครับเออจริงพคิวเตอร์เขาหวานไม่สนใจใครอยู่แล้วส่วนเขาเรียกว่าอะไรแทนฟ้านี่เขาก็หวานตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะอย่าไปเชื่อพี่อู๋เยอะนะครับที่บอกว่าขมนะไม่มีหรอกอืมจริงอย่าไปเชื่อพี่อู๋เยอะเลยส่วนเชนปันก็รอดูนะครับเนะชื่อในผู้ตัวเองนีกว่านี่ใช่ นี่สั่งอะไรไปกินเนี่ยสั่งโจ๊กครับโจ๊กหมูสัมสั่งมางประมาณสามถุงเพราะว่าผมสั่งมาสามถุงเลยเพราะถุงเนี้ยไม่อิ่มแน่นอนสองถุงก็คิดว่าไม่น่าอิ่มก็เลยสั่งมาสามเลยเงี้ยพี่อูบอกว่าผมหมายถึงอะไรของผมฮะพี่มะละมะละมลก็ผมดีนะอ่าอือมะละมันผมดีแล้วเพราะอยากให้เือหันมะละเราหน่อยฮะแฮ่คือกูหร่อยแฮ ใช่ให้เหรอเอคือนี่ก็ดูนะเพราะว่าคือที่เวลาเล่นมุกแล้วมาดูแห้งอะเพราะเสียงผมอะมันต่าเว้ยมันเลยดูแห้งผมพี่อู๋เล่นทีไรพี่อู๋ไม่เคยดูแห้งเลยอืมทำไมตเต้ยน่ารักอ่ะกรตังเขียนมาว่าน่ารักละหมายถึงใครเหรอกูหรือว่าตอนออ่อยดีนะตัง เอาดีๆเดี๋ยวดีๆหมอต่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 อผู้อื่นกำลังน um> evet <ah ั่งอ่านคอมเมนต์อยู่พี่อ๋อบอกว่าหยุดดีแห้งกรอบพี่ออฟมาวะคิดถึงพี่ออฟจังเลยออฟไหนแบ็คอฟหรือออฟจุ่มออฟจุ่มคนไอหอพี่ออฟมาวันนี้พี่ออฟมาเขียนว่าน่ารักคือทำไมไม่เห็นเนาะ มันถูกดันขึ้นไปน่ารักขืนนี้หมายถึงใครหรือพี่ผมใช่ไหมผมไ่มอืมอะไรตัอันนี้เหมือนอะไรรู้ปล่าเหมือนอนนะไรครับหมกแบงไม่รู้ว่าอะไรนะหมกบบงหมกบงมกบงเหรอเออของตกเกาหลีอ่ะอืมครับนั่งดูผมกินข้าวอืม เสียดายข้าวผมยังไม่ถึงผมจะได้โชว์กินข้าวซะหน่อยอีกประมาณเนี่ยเกือบสิบนาทีเนี่ยแต่ข้าวเรื่อยๆมึงอย่าเรียกว่ากินข้าวผมโชว์ไงแล้วโชว์เนี่ยทีละนิดทีละน,นิดต้องกินครา้งนี้ติดกไรเงี้ยนั่น,นมาให้เอาผมเกลือใช่ปะ่ะอ <ưng. S 3> ืมแล้วเสร็จปุ๊บกินข้าวเสร็จแล้วอืมกล่องเกลือเข้ามาในปากใช่ปะ่ะ ป<ผ>มไว้แล้วก็วนปากแบบเบาๆอ่าใช่ต้องน,นี้ต้องทำงนี้เหมือนกันช่วยเสพข้างในออกมายเยอะเลยได้แต่แสบจัดอ่ะแต่มันก็ใกล้หายแล้วนี่ใช่ใกล้หายโอ้ไม่เป็นไะไม่เป็ไรแล้วน้องฟูงมเจ็บนิดเดียวนะโอคือมันมีคนในเขียนในทวิตว่า เออเนี่ยมันเจ็บมากเลยมันเจ็บที่สุดแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะแต่คืออ่ะเราไม่ชอบความรู้สึกตอนทําหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บเจ็บขนาดนั้นนะเออแต่มันก็เจ็บรู้ไหมทำไมเจ็บอืมทำไมเพราะหมอปีไม่ทำให้เห็อืมหมออะรนะถ้าถ้าปีหมอปทปนให้มึงมึงก็ไม่เจ็บไงนะถูกปะหมอปีอ่ะเออปีปบัติย้อนวันวานจำได้ปะ จะต้องข้าไปมัลติเวิร์สไหนวะเนี่ยไม่รู้อะย้อนกูก็ไปเรื่องของกูเหมือนกันนะก็หมอปีไงจำได้ผมไม่เคยรีบอู่แล้วไม่เคยรีบอยู่แล้วหมอปีน่ะแต่ต้องถามคนดูมากกว่าว่าคนดูจำได้หรือเปล่ามีใครเคยดูปลาบนฟ้าไหมฮะนี่อะถึง ระหว่างหนึ่งอาทิตย์เนี่ยถ้าใครคิดถึงพวงพีมแบบระหว่งางรอดูบีอาร์ก็แวะไปดูหมอปีปได,ได้หรือไม่ก็แวะไปดูหนึ่งเดียวนะฮะอืมเนาะพี่อูบอกว่าเอาหมอเชนก่อนเลยครับถ้าเป็นหมอเชนนี่ผมว่าผมคงทำไม่เสร็จนะฮะหมอเชนน่าจะตายอ่ะ <laughs> ถ้าหมอหมอเชนทีนี่น่าจะต่ไม่่อยรอเท่าไหร่ อะไรไหนก็ไหนแล้วฝากซีรีส์ VR คืนนี้ไหนแล้วกันนะว่าสนุกแน่นอนนะครับครับผมก็อีก15นาทีไม่ถึง15นาทีเด้ออีก13นาทีเองนะครับก็จะออนกันแล้วนะครับผมก็ฝากซีรีส์ VR ด้วยนะ,นะยังไงใช่ภูมิครับผมก็นี้แล้วเวลา2ทุ่มครึ่งนะครับผมทางเห2 5นะครับผมเปิดรอไว้ได้เลยนะครับผมใกล้แล้วแล้ว,ลว,ลวก็ใครที่ดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้ใครที่ยังไม่ถึงบ้านก็สามารถดูได้ทาง iG นะครับผม2ทุ่มครึง่งแ สอวันนี้พวกเราสองคนก็รอดูกันอยู่ที่บ้านใช่แล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่ะไหนๆก็มีคนเข้ามาดูไลฟ์เยอะอาจจะมีคนที่เพิ่งรู้จักเรานะครับผมก็กลับไปดูปลาบนฟ้าได้นะครับผมหรือไม่ก็เพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวก็ได้นะครับผมอ่าอืห้ะเนี่ยไหนๆอีพีสิบห้าล้วก็ร้านห้าไปเลยไปนะขอสั้งหน่อยแล้วกันนะร้านห้าหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเลน่นไม่อยากให้จบเหมือนกันฮนะ จริงแต่ว่าถ้าไม่อยากให้จบก็ต้องถ่ายตอ่ออซึ่งไม่มีเวลาถ่ายแล้วตอนนี้ไม่อยากรอืมไปข้าวผมมาแล้วเดี๋ยวผมลงไปเอาข้าวแล้วเดี๋ยวเรารอดูซีรีส์ดีกว่าได้เดี๋ยวผมนั่งกินข้าวรอดูซีรีส์แล้วกันได้ดครับทุกคนครับอบ๊ายบายทุกคน